ถ่ายแล้วบ่ครับดิ
ตายแล้วครับ
อ๋อสวัสดีครับผมพบกับช่อง ควานหำสายบันเทิงนะครับ
ให้ยังกิน
เห็ดหนูครับ ย่างหนูครับ
หนูอะไร
หนูนา
มีคนไหมหนูมีคนไหม
หนูนี่ไม่มีคนครับ
ทำเองหรือทำให้เนี่ย
ทำเอง
ทำเองทำเองเท่าไหร่
ทำเอง250
ถ้าทำให้ล่ะ
ทำให้300
อ๋อ
เมนู ย่างหนูป่ะครับ
ครับผม
โอเค
อย่างหนูซิ่งหนูหน้า
หนูนาครับ
หนูนาพาโศก
หนูนาพระโชคครับ
โชคจักสันครับ
โอ้ลายสั้นครับ
อะไรดู อันนี้ควันแม็กครับ คลิปที่แล้วไม่อยู่ครับติดธุระ
ใช่ยัง เราสวัสดีครับผมเจอกันคลิปนี้คลิปก่อนไปไอ
ไปไหนครับไปครับ สอนอ
เอาบางนัดบอกเอาบางนัดครับให้สร้าง
เอาแล้ว ให้สาวครับให้ยังกินมานี่
ครับ นี่ไอต้มปลายังครับ
ใส่
แกงปลาปลายังดอกปลาตัวน้อยๆครับปลาน้ำมูลครับ
ปลายังครับ ปลาบานเท่าเลย ปลาน้ำมูลนะ
ครับผม
แกงใส่ยังนะครับนี่ขมิ้น
เนี่ย ขมิ้นแล้วก็ยังเขาเอิ้นยัง ผักยังเราบูฮูครับนี่เอิ้นยัง
ผักอะไรเนี่ย คนเราเขาเรียกคนไทยเรียกผักกระอ้อมบ่
ก็ออมบูฮูกันนะครับหอมครับ
กระอ้อมแต่ไทยเขาเรียกผักอะไรไม่รู้
หอม
หอมบ่
หอม
หอมบ่โอ้กินคือหอมเฮ้ยหอมหัว
หอมหวนเลย แม่น บ่หอมซ้ำไอ้นี่มือบ้านเลยครับอีหยังหอย
หอย
หอย
โอ้พอกินอยู่ครับแซ่บดู สีขมิ้นดีครับ
เดือด
แซ่บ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 
เดี๋ยวปรุงกันครับ
ไก่แล้วยังเนี่ยไก่ซิมได้หรือเปล่า
ใกล้แล้วครับอีกข้าวเดียว แล้วแล้วครับข้าวเดียว
ข้าวเดียวหมด
ข้าวเดียวหมด ใครเป็นคนดังใครดังมาสิเห็นแล้ว
ทำอะไรครับ ฮะ
ใครดัง
ไข่ดังไข่ดัง
ครับผมดังครับผม
โอ้ย
ดั งไฟคนดังหัว
คนดังป่ะครับเนี่ย
ครับคนดังครับ
โอ้อะไรฟอร์ด ปัดผมดีครับผมครับผมเสียทรงครับผมเสียทรง
ครับผมเป็นยังครับ แรปฟอร์ดครับ
โอ้พุ่นอีโมกะลามนั่งมึงอย่างโมกะลาเนี่ย
มังดู
อยาก
คนดัง
อ๋อนั่งดูคนดัง
คนดังคนดัง
คนดังไฟ
ดังไฟ
<laughs> ตลกว่ะ ดังไฟยางหนูป่ะครับ
ครับผม
เอาสีดำกินแล้วเป็นยังขับอิ่มนะหนูตัวมันหน่อยเอาอีโมกะลาเนี่ยยางเลยนะ
อีมกรา
อ่ะยางแล้วบ่
ครับ
อ่ะยาง
ต่อไปครับวิธีย่างหนูนะครับ
โอ้ต้องสอนขนาดวิธีย่างหนูเลยบ่
ครับผม
หนูนี
ย่างอะไรย่างแบบไหนให้อร่อยครับ
่ นั่งลงอ่ะ ย่างแบบไหนฮะอร่อย
อย่างนี้ครับต้องดูเรื่อยๆครับ
โอ้ทีมงานมาเต็มเลยทีมงานจะกินหนูอ่ะนี่
นี่หนูนี่ใหญ่กว่า
<laughs> เอาหนูนี่ย่างแต่ว่าคือสีอิ่มกลัว
สัตว์สงวน
ถ้าสงวนบ่โอเคเอาไว้มือล้างเนาะ
ครับผม
อีมกรานี่เนาะ
อีมกรานี่ มกรากุมภาเมนา
อีก มันมี3ตัวใช่ไหม
ครับผม
โน่นนี่นอนอยู่นู่น3ตัวนะ
มกรากุมภาเมนาครับมี3 ตัว
โอเค หนูนะครับหนูนี่ ควานช้างไปหามาใช่ไหม
ครับผม หามาแต่ตอนนี้ก็ไม่มีตังค์ซื้อครับ
อ๋อ
<laughs> ช่วงนี้
ทำไมทุกมากครับ
ครับช่วงนี้ช่วงต้องไปหาเอง
หาเอง
ไปช่วงประมาณทุ่มกว่าครับ
อ๋อไปหาช่วงนี้กินหนูนะครับโควิดแต่ถ้าเมื่อก่อนนั้นกินกุ้ง
ทุ่มกว่า
lobster ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ เมื่อก่อนกินปูอลาสก้าใช่ไหม
ครับผม
โอ้
แล้วก็อะไรนะ
ช่วงนี้ก็
หูฉลาม
หูฉลามเอ้าแล้วมัน
ครับใช่
แล้วตัดมามันจะได้ยินไหม
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
มันจะได้ยินไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
คงไม่ได้ยินครับ
ไม่ได้ยินนะผมว่าหูฉลาม
คงไม่ได้ยิน
จะกินหูหนูไปก่อน
นี่กินหูหนูนี่
หูหนู
หูหนู
ครับนี่ครับ
หูหนูนี่ครับหูหนู
นี่ครับหูหนู
ไหนหูหนูไหนดูหูหนูสิ
หูหนู
หูหนู
นี่ครับนี่ครับหูหนูครับ
โอ้หูหนูเป็นงี้บ่
ครับผม
โอ้เมื่อไหร่มันจะสุกนี่
จะเร็ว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 นี้ครับ
ฮะ เร็วนี้บ่
เร็วๆนี้
เนี่ยครับผม
ไม่สุกง่ายหรอกครับผมว่าเนี่ย
สูเจียนนะเจียนนะเนาะครับ
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้มันกว่าจะสุกอันนี้ก็วันอังคารหรือเปล่า
ว่ากัน
ไหนเล่นอีกทีดิ
เดี๋ยว
เอาเร็วๆเอาทำงานได้เมาแล้วไง เมาแล้วไง
ก็จะถึงก็จะสุกไงวันนี้
อ๋อ
วันอังคารนะครับ
วางคาน
วันอังคารหรือเปล่า
ข้างล่างอุ้ยเหลืออีกประมาณกี่วัน3
คานอาคาร
วัน
3 วันจะสุกครับ
โอเคครับ
ครับผม 3 วันจะสุก
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผม
โอเคไปดูหนูเดี๋ยวไหนกลับหนูให้ดูดิ
ยังไม่นั่นเลยครับกลับที่ไหนครับ
ตอนนี้ ไม่ใช่คนดังแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
เป็นคนย่างหนูใช่ไหม
ครับผมไม่อยากหนูครับ ไม่ใช่คนดังแล้ว
ย่างไม่ใช่ย่างกุ้งนะ
เอ๊ะย่างกุ้งนั้นพม่าเลย
เอา
ฮะ
เพราะว่าเหรอ
เออตกลงเราหรือพม่า
ไม่รู้เหมือนกัน
โอเคโอเค
อันนี้เรียนมาน้อยครับ
ใคร
นี่ครับเมื่อกี้
อ้าวแล้วมึงเรียนเยอะไหม
เยอะครับ
เยอะเหมือนกันเลย
ครับตา
ใครสูงใครเรียนสูงกว่า
ผมครับ
ชั้นไหน
ไอ้นู่นตาไอ้ต้นตาลครับ
ต้นตาลนั่นน่ะต้นอะไร
ผมเรียนแค่เรียน3ครับ
โอ้โห โอเคพอได้ครับพอได้ครับ
ครับผม
หนูใกล้สุกยัง
ยังครับยังใกล้แล้วครับแต่นี้เดี๋ยวผมยังกลับอยู่ครับ
ตะกัวแสงวะเออ
กลับอยู่ครับ
จับหนู
อันนี้คือธรรมชาติครับเอาเม่นนะครับแต่ก่อน
นี่ครับ
เอาอะไรที่คีบ
คือ ที่คีบตอนนี้หายหมดแล้ว
อันนี้คือ หายแล้วครับ ขายกินเรื่อยๆ
<laughs> ใส่คืนให้หน่อยครับกางเกงในยังอยู่ไหมครับ
อยู่ครับผม
โอ้ โอ้หนูดูหนังนี่กรอบ
โอ้โห
โอ้ ดูดิมันกรอบหรือมันไหม้ครับเนี่ย
กรอบครับผม
กรอบบ่อ๋อ
ถ้าอย่างนี้ครับหนูจะแซ่บครับมันต้องมีดำๆหน่อยนิดนึง
แต่ มันจะอร่อยใช่ไหมแบบนี้
อร่อยครับ
กินกับอะไรนี่
กินไงวันนี้กินกับแกงปลา
แม่หนูกินมีน้ำจิ้มไหมไม่มีบ่
มีครับน้ำ
กิน
อันนี้ไม่น้ำจิ้มบ้านๆครับไม่ใช่ซีฟู้ดนะครับ
อ๋อ
ตอนนี้ครับเขาก็แล้วแล้วครับตอนนี้
มีอย่างนะครับมาเนี่ย
มีไอ้
หนูครับ
ย่างหนู
โอ้มือหนึ่งคือกรอบๆตัวนี้คือใหม่วะ
ครับโบหูกันครับ
ไฟแห้งวะ
บ่ครับมันอันนั้นนี่เห็นบ่นี่ดูข้างในครับ
ดูสิ
สุดยอดนี่ครับ
โอ้ฉีกสุดยอดเลยวะ
นี่ครับนี่ครับโอ
โอ้
้
แล้วก็ไอ้
ขาวจั๊วะ
ยังครับไอ้แกงปลา
แกงปลาบ้านเฮา
ครับผมใส่ไอ้
กับ
ป
ขมิ้น
ขมิ้น
ลาน้ำมูลครับ
ปลาน้ำมูลโอ้
ปลาน้ำมูลเฮาแล้วก็น้ำพริกสูตรเด็ด
พริกสุดเลยนะครับ
สูตรบ้านนอกบ้านนอกของเฮา
กับเขาบ้านๆนะกับเขาควานสร้างเนาะ
บ้าน
ครับบ้านๆมานี่บ้าน
แมนครับผม
มีแนวไหนกินไปแนวนั้นไปหาไปนะครับเนาะ
ครับผม
คลองชีวิตตัวนี้ช่วงนี้ผมกินหมดครับ
พอชีวิต
แล้วก็ช่วงนี้ก็ ยัง กินได้เลยบ่นี่
กินเลยกินเลยกินเลย
หิวหิวหิวแล้ว
หิวหิว หิว
จากโมงครับเวลาหิวแล้วหิวแล้วตอนนี้
เจ้าวง สวยเลย
เนี่ยคือข้าวเช้าด้วยครับ
ข้าวเช้า
เขาเสาบ่แม่นเขาแรกนะครับ
ข้าวเช้า
หลังจากแล้วหลังจากแล้วภารกิจมันบ่
ครับแล้วภารกิจไอ้ นำสร้างให้ยังสร้างกวดขี้สร้างนี่อุ้ย
เรียบร้อย
บ่มีน้ำปานะบ่ครับ
คือห่อนครับน้ำปะนะอุ้ยบ่มีครับตอนนี้
บ่มีบ่
ยังบ่มีเลยครับ
โอ้โห
หมดเลยบอกครับ
ไม่ยังยังมือของเขายัง แซ่บอยู่ แบบไหน
คือแสบแสบหลายเนาะ
ผมมีผักอยู่ครับช่วงนี้ผมมีผัก
มีผักก่อน
นะครับ
ผักกาดบ่มีเป็นบ่ผักมุกประจำตัวผักกาดเป็นบ่
บอมีผักกาด
เออครับเนี่ยกับข้าวบานๆเฮานะครับเด้อ
นะนำมานะ
ได้ก็
นี่ครับน้ำ
อย่าลืม ฝาก
อย่า
กดติดตามนำเด้อครับ
ครับผม
ช่องหยังครับควานชัด
ช่อง ควานหำสายบันเทิงครับผม
ควานหำสายบันเทิงโอเค กับควานแม็กควานแม็กจุกรู
อย่าลืมกด
จุกลูกครับผม
อย่าลืมกด sub กดยังกด subscribe
Subscribe
เออ
<laughs> ไม่
แล้วกดไลค์กดแชร์
กดแชร์
กดคอมเมนต์
คอมเมนต์
คอมเมนต์ก็ได้
คอมเมนต์ก็ได้
ครับผมอย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับ
นะ ตาม
คอมพิวเตอร์ได้ปะ
บอกคอมพิวเตอร์มาได้
ผิดกฎหมาย
<laughs> คอมเมนต์ว่าอยากเว้าหยังกับเฮากับคอมเมนต์มาเด้อ
ครับผม
ติชมกันมาได้เสียงเฮ็ดอีหยังกิน
นี่ก็
อยากให้กินยังก็ได้กินไอ้ขี้สร้างก็ได้ครับโอ้โหเรียน
กินนะครับ
เออ
เอาคำตอบไปครับผมขอบคุณนะครับที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ